สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปมานานเลย วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาทำปุ๋ยนะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับผม วันนี้ก็ อากาศร้อนมากๆเลย แต่ยังดีที่ได้หมวกเชือกกล้วยนะครับ อันนี้แม่ผมทำให้เองเลย วัสดุก็จะง่ายๆเลยนะครับ อย่างแรกก็คือมูลสัตว์ ถ้าใครมี ขี้หมูเนี่ยก็แนะนำให้เป็นขี้หมูนะครับ แต่ว่าผมมีขี้วัวนะครับ ผมจะใช้เป็นขี้วัวแทน มูลสัตว์หนึ่งส่วน แล้วก็ พืชสดนะครับ จะเป็นอะไรก็ได้ เป็น ต้นหญ้าวัชพืชต่างๆ ก็ได้นะครับ เท่าที่เราหาได้เลย ส่วนผมเนี่ยก็ใช้วัชพืช รอบๆบ้านเนี่ยนะครับ ที่มันขึ้นแล้วผมก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆ พอได้ปริมาณที่ทำปุ๋ยได้ก็จะเอามาทำปุ๋ยแล้วนะครับ อันที่สามก็จะมี รำข้าวนะครับผม ผมใช้รำข้าวเพื่อเติมไนโตรเจนนะครับ อย่าง มูลวัวที่ผมใช้เนี่ยธาตุอาหารก็ไม่ได้สูงนะครับ ก็จะมี เอ็น พี เค ใช่ไหม ธาตุอาหารไม่ได้สูงมาก แต่ถ้าเป็นมูลหมูเนี่ยจะมี ไนโตรเจน ฟอสฟอรัสสูงกว่านะฮะ แล้วก็อย่างพืชสดนะครับผมวัชพืชต่างๆก็จะเป็นไนโตรเจนใช่ไหมครับ ถ้ามันสีเขียวๆ แต่ถ้าสมมติว่ามันแห้งเนี่ยก็จะเป็นฟอสฟอรัสละ ผมก็จะ ไอ้ที่ผมสะสมไว้เนี่ย ไนโตรเจนยังเหลือเยอะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าผมจะลองเอามาทำปุ๋ยดูนะฮะ ส่วนรำข้าวเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นไนโตรเจนนะครับผม ไนโตรเจนที่สูงเลย และส่วนตัวที่จะช่วยย่อยสลายเนี่ยก็จะเป็น ผมจะใช้เป็น อี เอ็ม นะครับผม อี เอ็ม กับกากน้ำตาลนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับ อันนี้จะเป็น ฟาร์มผักบนบ้านนะครับผม นี่ เป็น อยู่บนบ้านเลย ดาดฟ้าชั้นสองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำใส่ตรงลานนี้เลยนะครับผม เพราะว่า พอเวลาที่ผมทำเสร็จเนี่ย ผมก็จะกรอกใส่ กับ กระสอบนะครับผม ก็จะไม่ได้แบบ รกหรือว่าเกะกะอะไรนะฮะ นี่นะครับก็จะเป็นขี้หมูที่ผมเทเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าพอดีผมลืมอัดคลิปนะ มันก็เลยแบบ ไม่ได้เห็นตอนที่เทนะครับ ตอนนี้ก็เป็นขี้หมูผมเทไปละ เดี๋ยวเราจะไปเอา เศษหญ้าเศษวัชพืชที่ผมสะสมแล้วกันครับ นี่ก็เป็นถังนะครับที่ผมเก็บเศษวัชพืชไว้ ผมทำง่ายๆเลยนะครับ อันนี้เป็น ยางรถยนต์นะครับ กรีดสองฝั่งนะครับ บนล่างแล้วก็ เอามาซ้อนๆกันนะครับ อันนี้ผมก็จะทำอยู่สามชั้นนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสี่ชั้น เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน นี่ ก็ประมาณนี้เลย อันนี้คือผมจะ เอ่อถอนหญ้า ตามแปลง ของผมนะครับ แล้วก็เอามาสะสมไปเรื่อยๆ แล้วพอมันเยอะเนี่ยผมจะลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เพื่อให้มันไป ทำลายก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ โอเค ผมเตรียมตัวนี้มาละ เมื่อกี้ผมใส่มูลวัวไปหนึ่งกระสอบ เดี๋ยวผมจะเอาหญ้าไปสัก เข่งนี้นะครับผม เอาให้เต็มเข่งไปเลยแล้วกัน นี่สังเกตดูนะครับว่า มัน มันจะโดนย่อยสลายไปแบบ เยอะมากแล้วครับ เพราะว่า ผมเก็บหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเก็บไปนานๆมันกลายเป็นเหมือนดินเลยนะครับผม นี่ พวกนี้ เป็นปุ๋ยได้เลยนี่ ผมเกรงว่า อินทรีย์วัตถุที่ผมเอาไปใช้อ่ะ มันจะ มีไนโตรเจนน้อยเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเศษหญ้าเศษวัชพืชเนี่ย ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อเพิ่ม ใบเขียวๆไนโตรเจนให้กับปุ๋ยของเรานะครับผม ตอนนี้ได้พอสมควรแล้ว นี่ เดี๋ยวเรายกขึ้นมาข้างบนกันครับ เดี๋ยวผมจะเทเจ้า วัชพืชนะครับผม ลงบน ขี้วัวแห้งเลยนะฮะ เดี๋ยวผมแนะนำอีกสักหน่อยนะครับ ถ้าสมมติว่าใคร ที่ปลูก ไม้ผลนะครับผมแนะนำให้ ใส่แกลบดำลงไปด้วยเลยเพราะว่า เพราะว่าแกลบดำเนี่ยมันมีธาตุ โพแทสเซียมนะครับผมตัว เค แต่สำหรับที่บ้านเนี่ยที่ที่ที่ผมปลูกนะครับก็ส่วนมากจะเป็น เพื่อพืชทานใบนะครับแกลบดำก็ อาจจะไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ แล้วก็บวกกับตอนนี้ผมไม่ได้มีแกลบดำด้วยนะฮะโอเคครับไป ทำต่อกันเลย พอเรานำเศษวัชพืชทับบนมูลสัตว์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา อี เอ็ม นะครับราดนี่ เตรียมไว้ละหนึ่งลิตรนะครับผม ก็จะผสมกับกากน้ำตาล อีกหนึ่งลิตรนะครับผม ส่วนใส่น้ำเท่าไหร่เนี่ยก็ กะกะเอาเลยนะครับผมจะใช้ให้มัน อยู่ในหนึ่งฝักบัวฝักบัวสิบลิตรนะครับผม เพราะผมทำแค่นี้เอง นี่ผมใส่ อี เอ็ม ไปแล้วนะครับ หนึ่งลิตร ต่อมาก็จะเป็นกากน้ำตาลนะครับ จากนั้นเราก็จะราดให้มันทั่วเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเอาลำอ่อนนะครับผม โรยหน้าให้ทั่วเลยก็กะกะเอาเลยนะครับผมไม่ได้มีสูตรตายตัว โรยเยอะไปเลยก็ได้ เรียบร้อยนะครับผมจากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้จอบนะครับ คลุกๆให้ให้พอเข้ากันนะครับเดี๋ยวเราจะเช็คความชื้นก่อนว่าได้หรือเปล่า ความชื้นอาจจะยังไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะรดน้ำเพิ่มอีกสักหนึ่งบัวนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับ ความชื้นก็โอเคละ ปุ๋ยกองนี้ก็จะเป็นปุ๋ยกองเล็กๆนะครับทำได้ที่บ้านเลย ก็จะได้ประมาณสักสองกระสอบได้นะฮะ สำหรับปุ๋ยตัวนี้นะครับก็จะมีทั้ง ไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสนะครับผม ส่วนโพแทสเซียมก็มีมีจากมูลสัตว์นะครับ โอ้ อยู่เฉยก็ล่มนะครับผม เมฆบังแดดให้ เดี๋ยวเรามาก่อใส่กระสอบกันนะครับ แล้วก็จะเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับผม เรียบร้อยครับ ก็ได้ทั้งหมดสองกระสอบนะครับ ก็มัดปากถุงให้เรียบร้อยแล้วก็ เก็บไว้ในร่มนะครับนี่ผมเอาไว้ใต้ชายคานะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะหาอะไรมารองพื้นนะครับไม่ให้มันแบบ ชื้นน้ำอ่ะเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนเนาะ ในนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะทำปฏิกิริยานะครับเพราะว่าเราใส่ อี เอ็ม เข้าไปแล้วก็มีกากน้ำตาลที่เป็นอาหารของเจ้าตัว จุลินทรีย์ด้วยนะครับผมแล้วก็ทำให้จุลินทรีย์เนี่ยไปช่วยย่อยสลาย อะไรต่างๆในนี้นะครับช่วงเวลาที่เราทำเนี่ย เราอย่ากดให้เขาแน่นนะครับผมให้มันมีอากาศเข้าถ่ายเทได้สะดวกนะครับ มันจะได้ย่อยสลายได้ดีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เป็นการทำที่ทุลักทุเลมาก มันลำบากหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าผมทำบนบ้านด้วยเนาะแดดมันร้อนมากนะครับแล้วเวลา เอ่อก็ไม่ค่อยมีด้วย ก็เลยได้ทำตอนกลางวันนะครับแดดร้อนๆนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกวัชพืชนะครับมันจะมีพวก กิ่งก้านอะไรพวกนี้ด้วยอ่ะ คือถ้าสมมุติว่า ใครที่ใช้เครื่องย่อยอ่ะจะสบายมากเลยแต่เนี้ยคือมันจะลำบากเรื่องมีกิ่งเลื่อนอะไรพวกนี้นะครับก็พยายามหักถ้าหักไม่ได้ก็โยนทิ้งนะครับผม ก็ให้มันเป็นเศษๆเยอะๆนะครับมันจะได้ย่อยได้ได้เร็วๆนะฮะ เหนื่อยมากลิ้นพันกันเลยครับ โอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเดี๋ยวคราวหน้าจะเอาความรู้อะไรใหม่ๆมาบอกเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับเจ้าปุ๋ยตัวนี้นะครับก็อาจจะเจอในคลิปหน้าๆนะครับที่ผมจะนำไปใช้นะครับเพราะว่า ต้องรอมัน กระบวนการย่อยมันนานนะครับผมก็อาจจะสักประมาณสักเดือนหนึ่งนะฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ